โอเคยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ AliveA Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับไอเทมของเกมเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่ไอเทมโจมตีประเภทกายภาพก่อนเลยแล้วกันนะฮะ จะอยู่ในโหมด Attack อ่ะเดี๋ยวเราไปกันแบบเร็วๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาอ่ะเราไปดูไอเทมชิ้นแรกนะครับโอนิมารุไอเทมชิ้นนี้จะเป็นดาบดูดเลือดนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเยอะที่สุดในเกมนะ เพิ่มให้ เก้าสิบ หน่วย ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าแรงมากๆ แล้วก็ passive ทำงานนะครับ เราฆ่าศัตรูฝั่งตรงข้ามได้มันจะ heal ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ค่า เอช พี พื้นฐานของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับไอเทมที่เป็นของ carry ในช่วง late game หรือว่าพวก fighter ที่ต้องการดูดเลือดเยอะๆ อย่างเช่น อินุยาชะ อินุงามินะฮะ ประมาณนี้ก็จะทำให้ยืนเลนได้นานขึ้น เวลาเข้าคุกวง fight kill ได้ก็จะยืนได้ต่อเนื่องนะครับ ต่อไปโอเทนตะ เราเรียกกันสั้นๆว่าดาบ cri ใหญ่ เพราะว่าเป็นดาบ critical ที่เพิ่มพลังโจมตีเยอะที่สุดในเกมแล้วนะฮะ จะเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ แปดสิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive ของเขามีด้วยกันก็คือ ถ้าเกิดว่าเราตีติด cri นะครับ จะทำให้ critical ที่เกิดขึ้นเนี่ยแรงขึ้นบวก ยี่สิบ หน่วย แล้วก็บวกพลังโจมตีของเราอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ cri ของเรานั้นแรงยิ่งขึ้น ต่อไปจูซูมารุ ดาบนี้เป็นดาบที่ carry ส่วนใหญ่จะออกนะครับ เพราะว่าเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี passive ด้วยกัน สอง อย่างนะครับ passive แรกก็คือดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ passive ต่อมานะครับ จะทำการโจมตีสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์กับ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายนะครับ อ่า แล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อ minion เก้าสิบ หน่วยนะครับผม ทำให้ฟาร์มได้เร็วขึ้น แล้วก็ละลายแท้งนะครับ เป็นดาบละลายแท้ง ต่อไปนะครับ Heaven Thunder ไอเทมนี้เราเรียกกันว่าบ้องช็อตอะไรก็ตามแต่นะ ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตี หกสิบ หน่วย เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า passive ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าทุกๆการโจมตีภายใน เก้า วินาทีเนี่ยจะมี passive ขึ้นมาของไอเทมชิ้นนี้ ทำให้การโจมตีของเขาเนี่ยครั้งถัดไปจะทำการช็อตไฟฟ้าให้กับเป้าหมายที่อยู่ในระยะ ห้า ตัวนะครับ แต่ความเสียหายจะเป็นความเสียหายเวทนะ ห้าสิบ หน่วยบวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี cooldown อยู่ เก้า วินาที แต่ถ้าเกิดว่าเราตีโดนเป้าหมายนะครับผม จะทำให้ cooldown ลดลง สาม วินาที เท่ากับว่าเราตี สาม ครั้งก็จะช็อตได้อีก เพราะงั้นตัวที่ตีเร็วๆแรงๆเนี่ยก็ออกไปก็เป็นผลดีนะครับผม ต่อไปโอโมอิคาเนะโบ ตัวนี้จะเป็นธนู cri ตัวนี้ออกได้ทั้ง carry แล้วก็ jungle เลยนะ ตัวเล่นป่าก็ชอบออกนะครับ เพราะว่าเพิ่มพลังโจมตี หกสิบ หน่วย เพิ่มอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกการฟื้นฟู mana อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ passive แรกของเขาคือการดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นภาษาจีน ต่อไป passive ที่สองก็คือทุกๆการโจมตีนะครับผมใน แปด วินาทีจะมี passive เด้งขึ้นมาคล้ายๆกับตัวนี้เลย แต่ว่าอันนี้นะฮะจะทำให้ slow ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยติด slow เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดสอง วินาที แล้วก็ความเสียหายจะแรงขึ้นนะครับ เป็นบวก หกเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดของเป้าหมายนะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราโจมตี ศัตรูนะครับ จะทำให้ลด cooldown ลงครั้งละ หนึ่ง วินาทีนะครับ ตีครบ แปด ครั้งก็ใช้ได้อีกเลย ต่อไป Hawk Bow ตัวนี้นะครับจะ เป็นธนูตีแล้วแยก สาม ทิศทางนะครับ หรือว่า สาม เป้าหมาย ตัวนี้จะเพิ่มความเร็วความเร็วโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หรือการเดินนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยการโจมตีพื้นฐานของ ของฮีโร่ของเราที่เป็น ฮีโร่ประเภทโจมตีไกลนะ จะถูก แยกออกเป็น สาม เป้าหมาย โดยที่ตัวที่โดนเล็งเป็นตัวแรกเนี่ย จะโดน damage เต็มๆ แต่ว่า ตรงอื่นนะฮะจะ damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็เหมาะนะ พวกฮาคุโระ พวกคุบินาชิ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ที่มันตีแรงๆ ตีไกลๆ เราอยากให้มันตีโดนหลายๆตัวก็ออกอันนี้มานะครับ work อยู่ ต่อไปนะครับ อามาโนะซาโกะโบ ตัวนี้จะเป็นธนูลด heal ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ต้องออกเลยนะ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีตัวที่ heal ได้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นโฮตาคุรุสะ คาโชฟุเกสึ หรือว่า top lane พวกยูกิโดจิ หรือว่าตัวที่เขา heal ได้เยอะๆ ถึกแบบอัตราการรีเลือดมันเร็ว ต้องออกนะครับ ไม่ออกเนี่ยทีมแพ้เลยนะ สำคัญเลย carry ไม่ว่าจะ carry หรือว่า ส่วนใหญ่จะเป็น carry นะครับ ออกอันนี้ เพราะว่าป่าจะมีอีก item ชิ้นหนึ่ง แต่ว่าถ้าออกอันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วโจมตี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เพิ่มอัตราการ critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อสร้างความเสียหายเนี่ยก็จะลด heal นะครับ ลดอัตราการฟื้นฟู เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานเป็นเวลา สี่ วินาที ต้องออกนะครับ ส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่จะไม่รู้แล้วก็ไม่ค่อยออกกัน มันจะทำให้ fight ยากขึ้น fight ชนะยากขึ้น แล้วก็ปิดฮีโร่ได้ช้าขึ้น ถ้าเกิดเขามี heal เยอะๆ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มี heal ทีมเขาไม่มีตัวไหน heal เราก็ไม่ต้องออกนะครับ ต่อไปนะฮะ ชิโรริ Twin Swords ตัวนี้จะเป็นดาบไขว้ เป็นแบบดาบที่เหมาะกับ ฮีโร่ประเภทโจมตีใกล้เท่านั้นนะฮะ ตัวตีไกลเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงผลนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีนะ สี่สิบ หน่วย เพิ่ม เอช พี สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย เพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ passive ของเขานะครับ การโจมตีธรรมดานะฮะ จะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนลดความเร็วเคลื่อนที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม วินาทีเนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า ไอเทมชิ้นนี้ตัวตีไกลไปออกเนี่ยมันจะลด ความเร็วเคลื่อนที่ลงนะฮะครึ่งหนึ่งทำให้ดาบไม่ค่อยเห็นผลนะ เพราะงั้นตัวตีไกล ถ้าไม่จำเป็น ถ้าไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องออกนะครับ อันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอิโนไงมิ พวกตัวที่แบบต้อง fight ชนแล้วแบบ อยากตีเร็วๆ อยากให้ศัตรูหนีเราไม่ค่อยได้นะฮะ ต่อไปนะครับ คุซางิกามะ อ่า ตัวนี้เป็นเคียวสีฟ้านะครับ พลังโจมตีจะบวกเพิ่ม แปดสิบ หน่วย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ passive จะมีอยู่ด้วยกัน สอง อย่างนะฮะ passive แรกชื่อว่าไร้ฝัน ใช้ skill แรงขึ้น สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ passive นี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีกับเคียวแดงว่าทับกันหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ ส่วน passive รองของเขานะครับ ก็คือ ทุกๆวินาทีเนี่ยจะเพิ่มความเร็วขึ้นที่ สาม แต้มนะครับ แล้วก็เมื่อถึง สามสิบ แต้มปุ๊บ ก็คือ สิบ วินั่นเอง จะทำให้โจมตีธรรมดาเนี่ยเพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อย หน่วยบวก ห้า คูณเลเวลปัจจุบันนะครับ แล้วก็แต้มความเสียหายกายภาพของเราเนี่ยที่สะสมไว้เนี่ยจะสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยที่โดนโจมตีนะครับ ลดความเร็วเคลื่อนที่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง หนึ่ง วินาที แต่ไอ้ stack ของเราที่เก็บมาเนี่ย เวลาที่ passive มันทำงาน เวลาเราวิ่งจะมีแสงแดงๆรอบเท้ารอบตัวออกมานะฮะ ถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีหรือว่าโดน ซี ซี นะครับ passive ของเราจะหายไปทันที เพราะงั้นจะเหมาะกับพวก jungle ที่ต้องการทำเกมรุกไวๆ แล้วก็ออกจากการ fight ไวๆนะครับ ตัวนี้จะเหมาะ จะไม่เหมาะกับการเอาไปยืนเลนนะ ต่อไปนะฮะ Nature's Glory ตัวนี้จะเป็นเคียวม่วงนะครับ passive ไอ้ค่า status เหมือนกันเลยก็คือ บวกพลังโจมตี แปดสิบ หน่วย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ passive เหมือนกันนะฮะ เพิ่มความเสียหายของ skill สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ทับกันเพราะว่าชื่อ passive คนละชื่อกันนะฮะ เกมนี้ถ้าเกิดว่าชื่อ passive ทับเป็นชื่อเดียวกัน ไอเทมจะทับกัน แต่ถ้าชื่อ passive คนละชื่อจะไม่ทับกัน อันนี้ชื่อ passive ว่าไร้ฝันของเคียวฟ้า ของเคียวแดงจะเป็นชื่อ passive ว่าแดนธรรมชาติ เพราะงั้นสองอันนี้ออกคู่กันได้ไม่ทับกันครับ แล้วก็ passive รองของเขานะฮะ เมื่อเป้าหมายเนี่ยเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้โดนโจมตีแรงขึ้น สี่สิบห้า หน่วยบวก ยี่สิบสอง คูณเลเวลปัจจุบันนะครับ แล้วก็แต้มความเสียหายทางกายภาพเนี่ย ในเวลาสั้นเนี่ยสามารถลดความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมายได้ นะฮะ เป็นผลเวลา สิบ วินาที อ่า เป็น cooldown นะฮะ ก็อันนี้เหมาะเลยสำหรับคนที่เล่น jungle นะ คือเห็นศัตรูเลือดน้อยแล้วเข้าไปปิดเนี่ย ปิดได้ไวขึ้นนะครับ ทำการ kill ได้ไวขึ้น แรง อ่า ออกคู่กัน สอง อันยิ่งแรงนะฮะ ต่อไป Grass Cutting Sword นะฮะ ดาบตัดหญ้าหรือว่าดาบทองนั่นเอง ผมชอบเรียกว่าดาบทองนะฮะ ดาบนี้เป็นดาบแบบดาบเป็ดอะมี status ทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่โหดสักอย่างนะฮะ ก็คือตัวนี้จะเพิ่ม เอช พี สามร้อย แต้มนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบ แต้ม เพิ่มความเร็วในการโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะสูงมากนะ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ passive ของเขานะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วเนี่ย ภายใน ห้า วินาทีจะมี passive ของดาบขึ้นมา ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ย ฟื้นฟู เอ็ม พี หรือว่า mana นะครับ สาม หน่วย แล้วก็ทำให้การโจมตีพื้นฐานของเรานะฮะ แรงขึ้น เก้าสิบ หน่วยบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็ skill passive เนี่ยจะ cooldown ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ อ่า ก็ดีนะ ดีเลยแหละ jungle เนี่ย เมื่อก่อนผมออกเป็นชิ้นแรก แต่ว่าหลังๆมาผมออกเป็น อ่า ชิ้นกลางๆนะครับ ก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ลด cooldown ได้เยอะขึ้น มีความถึกมากขึ้นนะครับ วิ่งเร็วขึ้น ตีเร็วขึ้นนะ top lane บางตัวก็ออกอย่างเช่นพวกฮันเนียก็ออกนะครับ แต่บางตัวนะ ต่อไปนะครับ ดาบแดงเจาะเกราะ อ่า ผมชอบเรียกดาบแดงเจาะเกราะ ดาบนี้นะครับผมเพิ่มค่า status ค่อนข้างเยอะให้กับพวก fighter เลยนะ ใครเล่น fighter เนี่ย หรือว่าเล่นป่าที่เป็น fighter ออกดาบชิ้นนี้ก็จะมีผลค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเพิ่ม เอช พี ถึง หกร้อย แต้ม เพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้า หน่วย อันนี้เพิ่มน้อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู passive กัน ลด cooldown สี่สิบ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี passive เจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ passive รองของเขานะครับ ก็คือดาบเนี่ยมันสามารถตีติด stack ได้ คือถ้าเราไปโจมตีศัตรูนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หก แต้ม ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ เจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุด ห้า ชั้น แล้วก็อยู่ได้นาน ห้า วินาทีนะครับ เพราะงั้นอันเนี้ยยิ่งตีโดนศัตรูบ่อยๆ เรายิ่งตีแรงขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะ เหมาะกับหลายๆตัวเลย อาโอวูสึนี้เป็นไอเทม key เลยนะ ต้องออกชิ้นแรกเลย อืม หรือว่าผมเล่นคิโดมารุก็ออกนะ โยนไอเด็กข้างไข่ไปโดนศัตรูทีเดียวเนี่ย stack เต็ม ห้า เลยนะครับ วิ่งเร็วตีแรงขึ้น ต่อไปนะครับซึรุมารุ ดาบนี้เป็นดาบเจาะเกราะที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ เพิ่มพลังโจมตี แปดสิบ หน่วย แล้วก็เจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสังเกตนะครับ passive ชื่อเดียวกับคลาว ตัวนี้ทับกันนะครับ ถ้าออก สอง อันนี้ต้องเลือกอันใดหนึ่งนะ ไม่งั้น passive จะเจาะเกราะแค่อย่างเดียวนะครับ ทับกัน ต่อไปนะฮะ Bone Roaster ตัวนี้จะเป็นดาบ ไม่ใช่ดาบ แต่เป็นกรงเล็บที่เพิ่มการดูดเลือดแล้วก็ทำให้เราถึกขึ้นนะครับ แต่เพิ่มพลังโจมตีสูงมากๆเลยนะ แปดสิบห้า หน่วย บวกเกราะ เก้าสิบ หน่วย ดูดเลือดกายภาพกับเวทอะอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ passive ของเขานะครับ ทุกๆครั้งที่เราเนี่ยสูญเสีย เอช พี ไปก็คือถ้าเลือดเราหายไปใน fight อ่ะ จะทำให้เราดูดเลือดเวทและกายภาพสูงขึ้นนะฮะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยิ่งเลือดลดเรื่อยๆ มันยิ่งดูดเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ ต่อไปนะครับ Greater Devourer Ball เป็นดาบกันเวทนะ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นตัว damage แต่ไม่อยากออกของกันเวท เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวเวทเยอะ ออกดาบชิ้นนี้ตอบโจทย์ได้นะฮะ เพราะว่าดาบตัวนี้จะบวกพลังโจมตี เจ็ดสิบห้า หน่วย ป้องกันเวทนะครับ หนึ่งร้อยห้า หน่วย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ passive ของเขานะครับ ก็จะสร้าง barrier ขึ้นมาดูดซับความเสียหายจากเวทเท่านั้นนะครับ จำว่าจากเวท สี่ อ่า สองร้อยสี่สิบ บวกกับ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าโล่เราหายไปแล้วเนี่ย จะทำการ refresh โล่ขึ้นมาใหม่ภายใน ยี่สิบ วินาทีนะครับ ใช้กันกายภาพไม่ได้นะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นค้อนกัน ซี ซี ผมเรียกง่ายๆเลยละกัน ค้อนนี้ออกได้ทั้งตัวที่เป็นตัวกายภาพแล้วก็ตัวเวท ตัวนี้จะบวก เจ็ดสิบห้า พลังโจมตีของสถานะหลัก เช่น ถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นตัวเวท ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเวท เจ็ดสิบห้า หน่วย ถ้าเราเป็นโจมตีกายภาพก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กายภาพ เจ็ดสิบห้า หน่วย เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Active Skill ให้กดนะครับ ตัวนี้เวลากดไปแล้วเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยหลุดจากการติด ซี ซี ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น stun การล็อก หรือว่า slow อะไรก็ตามมึนงงนะฮะ ตรงนี้เมื่อกดไปแล้วเราจะหายทันที แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่โดน ซี ซี อะไรอีกก็ตาม สอง วินาที อ่า เหมาะกับคนที่ต้องการทะลวงไปใน fight แล้วศัตรูมี skill ล็อก skill อะไรทำให้เราแบบทำ fight ได้ไม่ต่อเนื่อง กด skill active นี้เข้าไป ทะลวงถึงไส้ในได้เลยฮะ พวกป่าอะไรเงี้ยออกก็ดีครับผม ถ้าเขา ซี ซี เยอะ จะได้ไปปิด carry ได้ สมมติ carry มีตัวป้องกันที่แบบ ซี ซี เยอะๆ ทำให้เราล้วงเขาไม่ได้ ออกอันนี้มาจะตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะครับ ต่อไป Summer Ash นะคะ ตัวนี้จะเป็นพัด เหมือนกันกับตัวค้อนเลยฮะ ค่า status เนี่ยจะออกได้ทั้งตัวกายภาพแล้วก็เวทนะครับ เพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีให้สถานะหลักของฮีโร่นะฮะ แปดสิบ หน่วย เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ passive ของเขานะฮะ ก็คือจะสร้างความเสียหายเป็นเวทนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด นาน สาม วินาที ก็คือมันจะลด มันจะทำ damage ขึ้นหัวเด้งเรื่อยๆ เหมือนติดพิษนะครับ ทับซ้อนกันได้สูงสุด สี่ ขั้น อ่า แล้วก็การซ้อนเนี่ยจะมี cooldown อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที สร้างความเสียหายเวทให้แก่ monster ก็คือพวก creep ทั่วไปอ่ะ สูงสุด เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ อ่า ออกมาสำหรับฮีโร่ที่ต้องการที่จะสร้างความเสียหายแบบเรื่อยๆ แต่ไม่แรงนะ แต่ว่าตอดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่ามีไอเทมที่ดีกว่านี้นะ มันอาจจะเสียช่องไปฟรีๆ ก็แล้วแต่ แล้วแต่สไตล์คนเล่นของแต่ละคนนะครับ ต่อไปตัวพินทองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันเลย เพิ่มค่า status หลักให้กับตัวละคร แปดสิบ แต้ม ไม่อธิบายซ้ำนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะ แปดสิบ หน่วย เพิ่มการฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แพท ตัวนี้จะไม่มี Passive Skill แต่ว่าจะมี Active ให้เรากดเหมือนตัวค้อนเลย ตัวนี้นะฮะ เมื่อเรากดแล้วตัวร่างกายของเราเนี่ยจะกลายเป็นสีทอง ไม่โดนความเสียหาย ไม่โดนอะไรทั้งสิ้น ก็คือไม่โดนอะไรสักอย่างเลยในเกมนะครับผมไม่มีอะไรแก้ได้ แล้วก็จะอยู่ได้นาน สองจุดห้า วินาที แต่ตัวเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เช่นกันนะครับ ก็จะแข็งไปเลย แต่ skill ที่เรากดใช้ไปแล้วเนี่ยจะยังทำงานอยู่ อย่างสมมุติว่าเล่นซูซาบิ อันนี้ซูซาบิชอบออกนะฮะ ก็คือ กดตัวทอง คือกด ulti ไปแล้ว ulti จะยังคงอยู่ ทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราไม่ได้ เข้าไปกลาง fight ปุ๊บ กด ulti แล้วกดตัวทอง ศัตรูโดนเต็มๆนะฮะ แต่ว่าเราไม่เป็นอะไรเลย ก็เวลาซื้อมาก็ใช้ได้ดีนะ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวล้วงแรงๆ แล้วเราแบบรู้ว่าถ้าเราโดน อย่างสมมติฝั่งตรงข้ามมีไผ่หรือมียาฉะที่มันปิดเราเร็วๆอ่ะ เราออกนี้มาแก้เขาได้นะ เขาจะเสีย skill ฟรีนะครับ เป็นไอเทมที่ดีมากๆ เป็นไอเทมเทคนิคนะครับ ต่อไป Eye of Orochi ตัวนี้ ตีกระจายนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี แปดสิบห้า หน่วย ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเกราะ ห้าสิบห้า หน่วยนะครับ ตัวนี้จะมี passive ในการสร้างความเสียหายทางกายภาพให้กับศัตรูรอบๆตัว บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนลูกน้องจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้หยินหยาง อ่า เป็นคล้ายๆกับตัว Eye of Orochi แต่ตัวนี้จะมีผลกับ creep มากกว่านะฮะ แล้วก็ให้ status ที่มหาโหดเลยสำหรับ คนที่ต้องการ เอช พี เยอะๆนะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยเพิ่มพลังโจมตีเพียงแค่ สามสิบห้า หน่วย เป็นไอเทมที่เป็นไอเทมโจมตีเพิ่มพลังชีวิตเยอะที่สุดในเกมแล้วนะฮะ แล้วก็เพิ่มการฟื้นฟู เอช พี ของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะว่า ชื่อของ Passive เหมือนกันนะฮะ เพราะงั้นออกซ้ำกัน สอง อันไม่ได้นะครับ แต่เนี่ยจะตี creep แรงกว่า เพราะว่าทุกๆ สอง วินาทีนะครับ จะมี skill passive ของเขาโผล่ขึ้นมา ทำให้เราโจมตีศัตรูรอบๆตัวเนี่ยแรงขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด แล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเป็นพวก minion เป็นพวก creep จะโดนแรงขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เคลียร์ creep ดีมากๆนะฮะ ต่อไปธนูหนักลบล้าง นี่เป็นชื่อภาษาไทยเลยเหรอ โอ้โห ตัวนี้นะครับ carry จะออกกันซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าตัวนี้จะเพิ่มความเร็วโจมตีสูงสุดในเกมแล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกพลังโจมตีให้กับสถานะหลักไม่ว่าจะเป็นเวทหรือว่ากายภาพนะครับ ยี่สิบ หน่วย ตัวนี้ passive ของเขานะฮะ การโจมตีพื้นฐานของเราเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น สามสิบ บวก สอง คูณเลเวลปัจจุบัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเมื่อทำการโจมตีครบทุก สอง ครั้ง จะทำการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยเพิ่มโบนัสความเสียหายทางการโจมตีพื้นฐานเป็นธนูที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปอันนี้นะฮะ ดาบตัด heal สำหรับพวก fighter แล้วก็พวกป่านะฮะ ถ้าเกิดว่า carry ต้องออกธนูอันนี้ พวก fighter อย่างเราก็จะออกอันนี้ครับ เป็นดาบเงาดำ ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีในหกสิบห้า หน่วย เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อย หน่วย ก็มี passive ชื่อว่าข่มขู่นะครับ ลดการฟื้นฟู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาที แล้วก็เจาะเกราะ สิบ บวก หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณเลเวลปัจจุบัน อ่า อันนี้ก็คือจะแรงตามเลเวลนะ ถามว่าดีไหม คือดีมากๆเลยนะ พวก fighter ที่แบบ เอ้ย เห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้าม สมมติเราไปอยู่ top lane แล้วฝั่งตรงข้ามเล่นแวมพิล่า แต่เราไม่อยากออกเกราะตัด heal เราออกไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับ หรือว่าป่าที่แบบ เอ้ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามี พวกตัว heal เยอะๆโฮตาคุรุสะ เราอยากฆ่า carry เขาง่ายๆเราต้องออกไอเทมชิ้นนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องออกไอเทมชิ้นนี้ เพราะถ้าออกไอเทมชิ้นนี้ ธนูตัวเนี้ยมันไม่เพิ่มพลังโจมตี ถ้าเราอยาก burst แรงๆนะฮะ ก็ต้องออกไอเทมชิ้นนี้ ต่อไปธนูที่มาใหม่ล่าสุดนะฮะโอเมโนะฮาบายะ ตัวนี้จะเพิ่มความเร็วแล้วก็เจาะเกราะทั้งเวทแล้วก็กายภาพเลยนะฮะ ดูค่า status นะฮะ เจาะเกราะแบบไม่ใช่ passive เลยนะ เป็นไอเทมที่เป็นไอเทมชิ้นเดียวที่เป็นการเจาะเกราะแบบไม่ใช่ passive เพราะงั้นไม่ทับกับอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เจาะเกราะกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพิ่ม damage อะไรเลยนะ เจาะเกราะมาอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ passive ของเขาก็คือเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับ ที่เป็นฮีโร่เนี่ย จะทำการ stack ทำให้ตนเองเนี่ย การโจมตีพื้นฐานจะสร้างความเสียหายทางกายภาพบวกอีก ยี่สิบ หน่วย แล้วก็บวก หก คูณเลเวลปัจจุบัน เพิ่มความเร็วให้เราด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไอเทมที่เป็นไอเทมเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ จบกันไปนะครับสำหรับไอเทมสายการโจมตีกายภาพ ถ้าคุณผู้ชมชอบใจยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปใหม่ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ